มาตลอดนะครับ คู่กับ แผ่นดินไทยเรานี่แหละนะคนรู้จักกันในมีดหมอหลวงพ่อเดิมเนี่ยจะเยอะ นะครับแล้วก็ เดี๋ยวนี้หายากนะหายาก อันนี้มีดที่ให้ดูเนี่ยเป็นมีดหมอนะลายยัน หลวงพ่อเดิมนะครับเป็นของหลวงปู่พัดบุญญกาโมนะเขาเรียกว่าสายเลือดของพระอาจารย์หมึกหรือลูกศิษย์ลูกหาของหลวงพ่อเดิม นะครับที่ อยู่บ้านนะสระทะเลใกล้เคียงกันนี่แหละนะครับเขาเรียกว่าเป็นเป็นใกล้เคียงกันเลยจริงๆนะเป็นคนที่อยู่ใกล้เคียงแล้วก็ อยู่เขตนครสวรรค์เนี่ยนครสวรรค์เนี่ยคำว่าเขาตำรานครสวรรค์เนี่ยเขามีนะเขามีตำราเลยนะครับนครสวรรค์นี่ก็ถือว่าเป็น ดินแดนนะมังกร นะครับหรือปากน้ำโพนะไอ้มังกรนะมาที่หลังนะไอ้คำว่าเรียกมังกรเนี่ยก็ในตามตำราเขามาคนจีนจะอยู่เยอะนะครับนับถือเจ้าแม่กวนอิมจาก ทางจีนเนี่ยนะเขาเลยทำมังกรที่ฮือฮาขึ้นมาตอนนั้นเชิดมังกรที่ใหญ่ที่สุดยาวที่สุดเลย นะครับใหญ่ที่สุดยาวที่สุดอยู่ที่ นครสวรรค์นั่นแหละท่านผู้ชมนะครับก็เลยเรียกกันเป็นนะ มังกร ที่รู้จักกันในแนวของ นครสวรรค์นะครับ บางคนก็ไม่รู้จักหรอกนะมังกรรู้จักแต่มังกร นะแต่ว่ามันไม่มีใครเคยเห็นตัวจริงนะตัวจริงหรือไม่จริงก็ตามเราไม่เคยเห็นรวมทั้งผมผมก็ไม่เคยเห็นแม้แต่พ่อพญานาคต่างๆที่เขานับถือกันของไทยเราเนี่ยยังไม่รู้จักกันเลยยังหากันยากเลย นะครับ คือบางคนมันก็จินตนาการนะพูดไปพูดมาเราก็เลยไม่อยากจะไปพูดอะไรเยอะพูดเยอะแล้วก็มันก็คนเชื่อก็ดีไปคนไม่เชื่อเขาจะด่าเอานะครับอันนี้เป็นลายยัน นะครับลายยันของสำนักเขาสุนโมนะแล้วก็ มีโอกาสได้เอาไปปลุกเสกกับหลวงปู่พัดบุญญากาโม นะครับอันนี้ไม่ใช่รุ่นเก่านะครับรุ่น สองสาม ปีนี้เอง นะ สองสาม ปีก็ถือยังไม่เก่านะผู้ชมนะนี่คือมีดหมอ เขาสุนโมหลวงปู่พัดบุญญากาโมนะครับที่ท่านได้ร่วมปลุกเสก เออนี่แหละของแท้ของจริง นะครับนี่คือ มีดหมอนะลายลายยันเนี่ยเขา เขาเรียกว่าเขาลง อักขระไว้บางๆนะอักขระไว้บางๆเนี่ยนะจะจะยิกๆเนี่ยนะแล้วก็ เนื้อเนี่ยหลอมเอา นะครับหลอมกับเหล็ก นะครับแล้วก็เอามาตีเป็นมีดหมออันนี้เป็นของเขาสุนโมหลวงปู่พัดบุญญากาโมท่านปลุกเสกแล้วก็พระอาจารย์ติเล็กแห่งชนแดนนะเนี่ยฝักเนี่ย ฝักของมีดนี่เขาแกะเป็นลายยันเลยนะ เออท่านผู้ชมแกะเป็นลายยันดูสวยดูงามและดูดีด้วย นะครับ แล้วเขาจะเขียนไว้ว่าอต อาจารย์ตีเล็กนะตรงคอด้ามเนี่ย เห็นไหมท่านผู้ชม นี่คือ สายมีดหมอนะครับอันนี้เป็นของเขาสุนโม นะครับ พลิกให้ดูว่าฝักเนี่ยเขายังลงยันเลย นะความเข้มขัง มันอยู่ตรงไหนท่านผู้ชมอันนี้อยู่ทั้งฝักเลยนะ อืมอยู่ทั้งฝักทั้งใบมีดทั้ง ปลุกเสกโอ้โห คุ้ม นะครับ พุทธคุณไม่ต้องไปพูดถึงฮะไม่ต้องอ้างของพุทธคุณต่างๆอันนี้ก็อันนี้ก็เหมือนกัน นะครับอันนี้ก็จะมีลายยันมีดหมอแต่เนื้ออันเนี้ยจะเป็นเหล็กน้ำพี นะครับที่อุตรดิตถ์นะเขาสั่งตีแล้วก็สั่งช่างทำมา ของแท้นะร้อยเปอร์เซ็นต์ดูเนื้อผิวมันจะออกสีกล้าๆสีเข้มๆถ้าเป็นเนื้อ ไม่ใช่เหล็กน้ำพีมันจะออกอีกสีหนึ่งนะครับท่านผู้ชมผู้ฟังที่ชมอยู่นี่คือมีดหมอ นะครับ วันนี้เราคุยมีดมีดหมอก่อนนะครับ อันนี้ฝักโดยไม้แก่นมะขาม มีทั้งมีมีสองแบบไม้แก่นมะขามเอ่ยแล้วก็ ไม้พยุง พยุงเนี่ยเขาปลูกแบบถูกต้องตามกฎหมายนะไม่ใช่ไปลักเขาตัดอย่างนั้นไม่ได้นะบางคนปลูกต้นพยุงเนี่ยเขาลักตัดกันนะ นะท่านผู้ชม เขาตัดลักขายกันอยู่ไอ้คนซื้อก็ซื้อนี่เห็นไหมแตกต่างกันไหมใบมีดเอาวันนี้กันนี้เดี๋ยวให้ดูทีละช็อต ทีละช็อตดีกว่าเห็นไหม เห็นไหมมีดจะแตกต่างกัน ดูสี แต่พิธีเดียวกันท่านผู้ชม นะครับ มีดหมอเนี่ยเขาให้เช่าบูชานะ ใครที่เช่าแล้วก็เอาไปฝากกัน นะครับแต่ว่าก็ต้องให้ตังกันไม่ว่าจะบาทหรือห้าสิบตังค์ต่างๆเนี่ยให้ฟรีไม่ได้นะให้ฟรีไม่ได้ท่านผู้ชมมีดหมอเนี่ยมีค่าครูค่าครูค่าครูบาอาจารย์นะครับหรือค่าเช่าจะเช่าน้อยเช่ามากเช่าแพงก็ตามนะครับก็ถือว่าเราได้ได้เช่าแล้วก็ซื้อขาย นะครับไม่ใช่เอาไปให้เขาฟรีไม่ได้นะมีดหมอเนี่ยให้ฟรีก็ไม่ได้ นะครับ เพราะมันเป็นมีดมีเป็นเรียกมีดมีของ มีดคมเนี่ยให้กันไม่ได้ไม่จะไปมีดทำครัวมีดอะไรก็ตามเนี่ยให้เปล่าๆไม่ได้ท่านผู้ชม เขาฝากซื้อมีดซื้ออะไรแล้วก็อยู่ซื้อมาให้เขาก็ไม่ไม่เอาไม่รับนะครับแต่ต้องให้ตังคืน นะครับให้ตังไปนะครับเหมือนซื้อน้ำหอมเนี่ย นะน้ำหอมก็เหมือนกันบางคนซื้อมาฝากหรือซื้ออะไรก็ตามนะเดี๋ยวนี้เขาก็บอกว่าต้องต้อง ให้เงินไม่ใช่บาทยี่สิบบาท ก็ต้องซื้อ ซื้อต่อ นะครับ ถ้าไม่ซื้อต่อหรือเนี่ยมันเป็นเขาเรียกว่ามันเป็นเคส นะเคสขัดยอกไม่ใช่นะเคสเป็นเคสที่เขา ใช้กัน นะครับ ใช้กันมาตั้งโบราณโบราณแล้วล่ะเรื่องของการให้ของมีดคมเนี่ยให้ไม่ได้ต้องมีการซื้อหรือที่ต่างหรืออะไรก็ตามนะครับจะเป็นน้ำหอมอะไรก็ตามนะให้ให้กัน ไม่ได้ให้ด้วยความเสน่หาด้วยอะไรก็ตามให้ไม่ได้ท่านผู้ชมและผู้ฟังนะครับนี่คือมีดหมอนี่ก็เหมือนกันให้ฟรีไม่ได้ นะครับจะไปฝากซื้อก็ต้องให้ตังกัน นะครับท่านผู้ชมและผู้ฟังที่ชมอยู่อันนี้คือตะกรุด นะที่หลอมหล่อแล้วก็รีดมาแล้วก็ปั๊มมานะครับนี่ท่านสมเด็จธงชัยแห่งวัดไตรมิตรนะท่านปลุกเสกนะแล้วก็หลวงปู่พัดบุญญากาโมแล้วก็พระอาจารย์ตีเล็กแห่งชนแดนนะครับแล้วก็อีกหลายๆองค์นะครับที่เป็นเกจิอาจารย์ที่ร่วมปลุกเสกแผ่นยัน นะครับยันตะกรุดนี่แหละนะครับท่านผู้ชมอันนี้ห้อยติดตัวใส่หลอดไว้ได้ นะครับแล้วก็เอาไปสถานที่ต่างๆ